มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าอีกใบเฟิร์นว่าไง เจอแซะแรง สาดรูปหวานนาย สยบดราม่าแม่หมู ไม่ลงรูปคู่ก็เจอจับผิดว่ารักขมเลิกกันแล้ว พอลงรูปคู่กับนายณภัทรและใบเฟิร์นก็เจอชาวเน็ตแซะอีกค่ะ ว่าจงใจลงรูปสยบประเด็นดราม่ากับแม่หมูพิมพ์ผกา คุณแม่ของหนุ่มนายหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเฟิร์นขอเคลียร์ว่าภาพหวานๆที่เห็นใน IG ช่วงนี้ยืนยัน ไม่ได้ปล่อยมากลบข่าวเรื่องความสัมพันธ์ที่ถูกพูดถึงก่อนหน้านี้ เพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน วันแม่คือ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ใบเฟิร์นเองมีโอกาสเข้าไปหาแม่หมู มีโอกาสซื้อขนมจากญี่ปุ่นไปฝากด้วย ความสัมพันธ์ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไร ทั้งในส่วนตัวความสัมพันธ์ในครอบครัวของแฟนหนุ่ม ปล่อยให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของฝ่ายชายจะดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ